ชวแฮป
ครับผม
วันนี้มีรถบ้านฝากขายมาอีกแล้วหลังจากสตาร์ด้าแล้วน้องเอกครับ
ถูกต้องครับพี่พี ครับพี่พี
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
โอ้โหวันนี้นะครับเรามีรถบ้านฝากขายอะไรเอ่ย
ถูกต้องครับพี่พีเรามีเป็น Isuzu Avenger พี่พีปี 2002 มาพร้อม ขุมพลัง 3.0 เทอร์โบพี่พีดีเซล
ออโต้ด้วยนะ
ครับผม
จับมือหน่อย รู้สึกว่าท่องนานแล้วเกินแล้วเราแล้วอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามีเป็น Isuzu นะครับ Avenger นะครับเพื่อนๆนะครับปี 2002 นะครับออโต้ดีเซลแล้วก็เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะครับ
ครับพี่พี
3.0 เพื่อนๆ นะครับสวยๆฮะแล้วก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะจ๊ะก็เป็น 7ที่นั่งเป็น7ที่นั่งที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะปี
ใช้งาน
2002 ด้วยนะครับผม รถก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะก็ไม่มีอะไร มากมายเนอะลูกค้า FC ก็มาฝากเราขายนะครับช่วงนี้มีแคมเปญนะรถฝากขายเยอะมากนะครับ
ครับผม
รถบ้านๆเลยนะเพื่อนๆ นะครับเป็นรถเก่าที่ได้ใช้อีกหนึ่งคันเลยนะ
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้เราส่งสีแดงไว้แล้ว
ถูกต้องครับพี่
อันนั้นเกียร์ธรรมดาแต่เป็น4 wheel
ครับผม
นะครับคันนี้เนี่ยเป็นออโต้ดีเซลนะเพื่อนๆ
ไม่เรียบร้อย
ก็ถือว่าสวยนะแสนกว่าบาท แสนกลางๆเพื่อนๆบอกเลยไม่แพงหรอกนะคันนี้จริงๆฮะ FC มาฝากขายดูฉากนี้ก่อน ถือว่าโอเคนะ จริงๆมาดูภายในหน่อย ขอดูภายในหน่อยครับผม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยจ้ะ ภายในก็ถือว่ายังเรียบร้อยนะ โอ้โหรถติดถึงแผงข้างประตู
ครับผม
สวยสะอาดนะจริงๆฮะพวงมาลัยก็สวยกระจกปรับข้างไฟฟ้า
ใช่
เบาะยังสวยสะอาดเลยทุกตัวไม่มีขาดแต่อย่างใดนะ เนี่ยฮะ มี overdrive ด้วยนะครับใครกดค้างไว้เนี่ยอ๋อนี่ฮะ overdrive ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆนี่นะครับวิ่งเท่าไหร่เอ่ย
ใจ
ชมแวบแวบ แสนกว่าโลนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าใช้มาไม่เยอะมาก
ใช่
วิทยุใช้ได้ด้วย ฟอนต์เป็นลายไม้ด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
ออโต้สักก่อน แม่สวยๆจริงๆไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ฮะแผงประตูข้างก็ยังสวยสะอาดนะครับไฟสองเท้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ
เนี่ยฮะก็ทรงก็ยังสวยนะ ชวบแฮบ ไม่แพง
ถูกต้อง
กันเลยทีเดียวเชียวช่องเก็บของนะฮะ
พร้อมใช้งาน ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วยังใช้ได้เบาะหนังนะครับสวยสะอาดไม่มีขาดขอ
ครับผม
ดูสองแถวหน่อย แผงประตูเรียบร้อยนะเพื่อนๆ นะครับ รถบ้านๆกันเลยทีเดียวเชียวนะก็ยังโอเคอยู่แต่หน้าแขนที่วางแก้วน้ำยังใช้ได้แถว3ก็ยังสวยอยู่
ใช้ได้ดีครับผม ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวไปดูท้ายกันดีกว่านะครับน้องหลานขอดูท้ายนิดนึง
มีแอร์หลังด้วยนะคันนี้
นี่ครับเปิดยางอะไหล่ก่อนนะครับแล้วก็เปิดเป็นประตูสวิงนะครับทั่วไปห้องท้ายก็บานสวิงปกตินะครับ
ครับผม
ห้องท้ายก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อนๆพรมเพิ่มก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ครับผม ใช่
นี่ฮะแล้วก็ แผงข้างนะครับก็ยังไม่ดูเก่าเยินอะไรมากนะ นี่ฮะเบาะเบิกก็ยังสวยสะอาดอยู่นะแผงหลังคาก็พอได้นะครับผม ครับปิดท้ายนิดนึงครับ
ถือว่าพร้อมใช้งานพอสมควรแล้วคันนี้
3.0 เทอร์โบด้วยไปห้องเครื่องจ้า ไฟสองเท้านะเพื่อนๆประตูเนี่ย รู้สึกว่าใช้ได้ทุกบานเลยนะ จะไปเล่นไฟได้อยู่เนาะ
ครับผม
ก่อนมาห้องเครื่อง แวะดูภาษีหน่อย เห็นว่าภาษี67ภาษี67ใช้กัน ยาวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะกระจกมุมนี่ยังได้อยู่นะ อ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อย โอ้โหเสียวฝากระโปรง เป้งเป้งกันเลยทีเดียวเชียว ห้องเครื่องก็ยังสวยสะอาดเพื่อนๆนะครับแผ่นเพจ ยังอยู่ครบนะไม่มีอะไร รถเดิมฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่มีอะไรรุนแรงบุบสลายนะครับผม เป็น3.0เทอร์โบด้วยนะครับเทอร์โบไหนนี่หอยโข่งอยู่นี่เห็นไหมเพื่อนๆนะครับขอดูฟันหน่อยสิ มีฟันไหม
จัดไป โอ้โห ชัดเจนนะพี่พี
<coughs> ไม่มีฟันกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ อีซูซุนะจ๊ะปี 2002 นะครับออโต้ ดีเซลนะ 3.0 เทอร์โบด้วย โอ้โห บอกเลยว่าสวยจริงๆ ปี 2002 น้องเอ็ก
ครับพี่พี
ไม่แพงในคันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะ
ก็ จัดไปเบาๆพี่พี 155,000 บาทพอครับผม
โอ้โหตุ้ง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 
ราคานี้สำหรับ FC ครับผมที่ตามช่องพีพีใช่
ไม่แพงนะ ปี 1998 1999 เนี่ยนะครับเห็นยังขายอยู่ประมาณ150,000
ครับผม
160,000กันเลยราคากลางเนอะแล้วแต่สภาพคันนี้ FC ไปใช้กัน
ครับพี่พี
นะครับยินดีด้วยสำหรับรถที่ดีๆนะเอาว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ เราฝากขายตาม FC ที่มาฝากขายเราเลย
ใช่
ไม่มีปัญหานะครับราคานี้ก็เอาไปใช้กันนะครับผม
ครับผม
มาอีกแล้วขออีกหนึ่งรอบ ยางแรม ยางเจ๋งก็เลยทีเดียวเชียวสีก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
ครับพี่พี
90% ขึ้นนะครับผม 155,000 บาทที่เอกบอกนะ
ต่อ
ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับพี่พี
กดติดตามช่องเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
ครับพี่พี
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ